ศรีสะเกษหนาวมากครับ อากาศ เดี๋ยวให้ดูอากาศนะครับโอ้ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ มาดูแหนแดงนะครับ นี่ งามมากนะครับ งามมาก แป๊บเดียวเองนะครับ นี่ครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ จะเต็มพื้นที่แล้ว ปลาก็ ยังอยู่นะครับ ยังไม่เห็นตาย ยังไม่เห็นลอยขึ้นมาตายนะครับ นะครับแหนแดงนะครับบ่อขนาด 4 คูณ 7 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 50 เซนแต่ผมปล่อยน้ำประมาณไม่น่าจะถึง 30 เซนนะครับ น่าจะประมาณ 20 เซนนะครับเนี่ยครับ ให้ดูความ สวยงามนะครับ ว่าแหนแดงที่ผมเลี้ยงนะครับ จะ สวยงามแค่ไหนนะครับ คือก็โตเร็วมากเลยนะครับ จะทำเป็นบ่อแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็น เลี้ยงในกระมังนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในบ่อปูนซีเมนต์อย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยนั่นก็คือขี้วัวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ ก็กะเอานะครับ มันไม่มีปริมาณที่ตายตัวนะครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ ผมว่ามันน่าจะเค็ม แต่ตรงนี้นะครับ 4 คูณ 7เนี่ย ผมใส่ 2 กระสอบนะครับ ตอนแรกว่าจะไปเอามาใส่เพิ่มนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปใส่นะครับ แต่ดูแล้วนะครับ เขาก็แข็งแรงดีนะครับ ก็เลยรอไปก่อนนะครับ นะครับ สวยมากนะครับกำลังแตกเลยนะครับ นะครับ ให้ดู นะครับ แดงนะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์ ใกล้จะเต็มแล้วครับเนี่ยครับใกล้จะเต็มพื้นที่แล้ว เหลือนิดเดียว นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีส่งนะครับ มีส่งแหนแดงนะครับ ให้กับลูกค้าทางอุตรดิตถ์นะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ เพราะว่าเย็นนี้นะครับ ผมจะเก็บนะครับ เก็บอีกบ่อหนึ่งนะครับ ต้องเก็บแล้วก็ผึ่งลมไว้ก่อนนะครับ ประมาณคืนหนึ่งนะครับ ค่อยจะส่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ผึ่งนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือแหนจะตายนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ น้ำในแหนนี่เยอะมากนะครับ ก็ต้องปล่อยให้เขา ผึ่งลมให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ เวลาขนส่งมันจะได้แบบ ไม่อบมากจนเกินไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะลอง แหนแดงนะครับ ซื้อแหนแดงไปเลี้ยงนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ มีอยู่นะครับ พอมีอยู่ ก็กิโลละ200 บาทนะครับ อันนี้คือค่ารวมค่าส่งแล้วครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งด่วนนะครับ จะส่งเคอรี่นะครับ ปกติวันหนึ่งหรือ2วันก็ ถึงแล้วนะครับ ก็มีนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็3กิโลนะครับ500 บาทนะครับ อันนี้ก็คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ ชุดสุดคุ้มนะครับ3กิโลนะครับถามว่า ทำไมถึงจัดนะครับ <laughs> ก็คือบ้านผมมันค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สั่งนะครับอย่างสั่ง โลนึงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าปกติผมก็ ไม่ได้ทำขายเป็นหลักนะครับอยากจะแบ่งให้เพื่อนๆได้ลองไปเลี้ยงดูนะครับ อย่างสั่งโลนึงผมก็ไปส่งนะครับผมไม่ได้รอแบบว่า รอรวบรวมออเดอร์เยอะๆนะครับ เพื่อไปส่งทีเดียวเพื่อประหยัด ค่าน้ำมันนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับไปกลับก็เกือบ20โลนะครับ เฉพาะค่าส่งก็ อย่างโลนึงอย่างเงี้ยก็เป็นร้อยแล้วนะครับเกือบประมาณ100นะครับ คือกำไรก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แค่อยากจะแบ่งนะครับอยากจะแบ่งให้เพื่อนๆลองไปเลี้ยงดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียด การสั่งซื้อนะครับไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ลองดูครับ หรือว่าจะสอบถามนะครับเรื่องการเลี้ยงนะครับ การดูแลนะครับคือแหนแดงเขา ผมจะย้ำเสมอว่านะครับ แหนแดงเนี่ยเลี้ยงง่ายนะครับการดูแลไม่ยุ่งยากนะครับแค่มีปุ๋ยให้เขานะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับที่ไม่ลึกมากนะครับประมาณไม่เกิน30เซนเนี่ยครับเขาอยู่ได้แล้วครับเอามาปล่อยนะครับแป๊บเดียวเขาก็จะขยายเต็มบ่อเลยนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับประโยชน์ก็ ใช้ในนาข้าวก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเป็นปุ๋ยพืชสด เอามาใช้ บำรุงต้นพืชของเราหรือว่าเอาไปให้อาหารเป็ดไก่ได้นะครับโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับเป็น 20% ได้นะครับ โปรตีนสูงแล้วก็ไนโตรเจนก็ รู้สึกว่าจะสูงกว่าพืชตระกูลถั่วด้วยซ้ำไปนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับถามว่าทำไมถึงเลี้ยงนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เขาโตเร็วนะครับขยายพันธุ์เร็วนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บได้บ่อยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ปุ๋ยหรือว่าทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับเอาไปผสมกับ ขี้วัวนะครับเพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วเอาไปใส่นะครับ พืช ผลไม้ของเรานะครับผมก็จะใส่ในสวนเนี่ยครับ แต่ช่วงนี้ก็ เนื่องจากฝนตกบ่อยนะครับก็เลย ยังไม่ได้เก็บแหนแดงไปใส่นะครับโอเคครับ ฝากไปด้วยนะครับกับเพจเลี้ยงแหนแดงนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับ สอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ